ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add LINE ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ใช้มือแทงทะลุพื้นไม้หนา4 นิ้วสะบัดทีเดียวไม้แตกเป็นเสี่ยงๆอย่างอัศจรรย์ หลวงปู่ซุนวัดบ้านเสือโก้กศิษย์สำเร็จลุน กำราบพวกชอบลองวิชา อภินิหารหลวงปู่ซุนวัดบ้านเสือโก้ก กาลครั้งหนึ่งคุณตาทองแดง อดีตผู้จัดการวงหมอรำคณะหนึ่งในโผฟ้าในอดีต ปัจจุบันเป็นคณะดอกฟ้าสารคาม ยกให้ลูกชายสานต่อ ท่านคือตาผมเองเป็นลูกศิษย์ที่สืบทอดวิชาจากหลวงปู่วิชาครูอ้อ วิชามหาช้างเทียมแม่ตัวผู้และตัวเมีย สืบทอดวิชาในช่วงปีพุทธศักราช 2498 ถึง 2500 ร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่ถึง2 ปีเต็ม ได้เรียนคู่กันกับเพื่อน ปัจจุบันเป็นทหารเกษียณราชการแต่ก็ยังกลับมาไหว้ครูทุกปีจนหลวงปู่สิ้นอายุไข เรื่องมีอยู่ว่าในช่วงปีพุทธศักราช 2498 ถึง 2499 ในขณะที่หลวงปู่จำวัดอยู่ก็มีบุคคลที่ปกปิดใบหน้าคนหนึ่งนำมะพร้าวมาด้วย2 ลูกเพื่อจะมาถวายหลวงปู่ พอเดินมาถึงกุฏิหลวงปู่ก็ได้ยกลูกมะพร้าวขึ้นเหนือหัว แล้วเอามือสองมือจับลูกมะพร้าวบีบมะพร้าวแตกคามือ แล้วเอามือปาดนวลมะพร้าวพร้อมถวายใส่มือให้หลวงปู่ บอกหลวงปู่ว่าให้หลวงปู่ไปจากที่นี่เถิด หลวงปู่เลยตอบไปว่า สิให้ไปไสน้อพ่อออก เก่งปานนั้นติพ่อออก พอพูดจนจบ หลวงปู่ยกนิ้วทั้งห้าพนมมือ แล้วใช้มือแทงลงไปในพื้นไม้ที่อยู่กุฏิท่าน ไม้มีความหนาประมาณ4 นิ้ว และสะบัดมือจนไม้แตกเป็นสายไปถึงคนที่นำมะพร้าวมาถวายหลวงปู่ ทันใดนั้นบุคคลนั้นก็กราบหลวงปู่ถึง3 ครั้งและเดินหนีไปโดยไม่หันหน้ากลับมาอีกเลย เป็นอีกคำเล่าขานที่ผมได้ยินมาจากตาผมเอง ปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้ว เหลือแต่เพียงตำนานที่ท่านได้เล่าให้ฟัง แต่พระคาถาที่ตาได้สั่งสอนไว้ให้ใช้ยามคับขัน วัตถุมงคลที่ตาได้มาจากหลวงปู่ มีรูปถ่าย เหรียญรุ่นแรก รุ่นสอง ตะกรุด สืบทอดมรดกให้น้องชายยังมีชีวิตอยู่ ของทุกชิ้นยังเหลือครบ เรื่องราวที่ผู้เล่าขานสืบต่อกันมา เมื่อครั้งสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน กับเหตุการณ์โจรขโมยวัว ย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อครั้งนั้นที่วัดของหลวงปู่ มีวัวที่หลวงปู่เลี้ยงไว้ที่ชาวบ้านนำมาถวาย ใช้สำหรับลากเกวียนหรือใช้งานอย่างอื่นภายในวัด หลวงปู่เป็นพระนักพัฒนาที่ไม่ยอมหยุดนิ่ง มักหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำอยู่เป็นประจำตลอดเวลา รวมไปถึงการสร้างพระครั้งใหญ่อีกด้วย เนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีความเจริญเท่าที่ควร วัวจึงเป็นพาหนะชั้นดีในการขนสิ่งของ ในค่ำคืนอันเงียบสงบ ก็มีโจรอยากลองดีมาลักขโมยวัวหลวงปู่ ซึ่งเป็นพาหนะของหลวงปู่ไป ไม่ละอายแก่บาปบุญคุณโทษ แต่เหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น โจรใจบาปเหล่านั้นไม่สามารถนำวัวออกจากคอกหลวงปู่ได้ จูงวัวรอบวัด หาทางออกไม่เจอ เดินวนรอบวัด เป็นรอยเท้าคนรอยเท้าวัวเต็มไปทั่วบริเวณวัด สันนิษฐานว่าคงจะเดินทั้งคืนเป็นแน่ โจรใจบาปคงจะรู้ตัวว่าเจอดีเข้าให้ จึงพากันหลบหนีไป เฉพาะตัวเองทิ้งวัวที่ขโมยไว้ที่วัดเหมือนเดิม พอรุ่งเช้ามาพระลูกวัดและชาวบ้าน ต่างพากันมาดูรอยเท้าคนจูงวัวเดินรอบวัดกันทั้งคืน สร้างความประหลาดใจต่อสายตากันอย่างมาก ที่มีคนกล้าดีมาขโมยวัวหลวงปู่ แต่เอาไปไม่ได้ จนกลายเป็นคำเล่าลือสืบขานกันมาจนถึงปัจจุบัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่